เอาสตาร์ทเครื่อง สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะนี่มาดูวีออสคันนี้เอาสตาร์ทเครื่องที่ช่างหมู เห็นนะ ชอบกินน้ำแล้วก็ วิ่งไปน้ำขาดเรื่อยๆความร้อนขึ้นเห็นไหม เวลา run น้ำนะส่งมาให้ผมดูใน inbox พยายามหากรวยแบบนี้นี่ กรวยแบบนี้อันนี้ของ Astro Product เนี่ยเห็นไหม ตัวนี้ใช้ดียี่ห้อนี้ Astro Product เนี่ยเห็นไหม เอาดับเครื่องช่างหมู คันนี้เนี่ยน่าจะมีสาเหตุมาจากน้ำรั่วมาก่อนนะครับแล้วก็ลูกค้าเนี่ยอยู่ขอนแก่นก็คือข้อความมาถามว่าเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องความร้อนสวิงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง แล้วก็กินน้ำเวลาขับเร็วความร้อนก็ขึ้น ความร้อนขึ้นเป็นร้อยเลยว่างั้นร้อยกว่าอะไรเงี้ยนะ คันนี้ไม่แน่ใจว่าลูกค้าติด smart gauge หรือเปล่าแต่ลูกค้าบอกว่าความร้อนมันขึ้นสูงมากเลยนะครับ วิธีการซ่อมแซมวิธีการแก้ปัญหาวิธีการทดสอบ เอาเรื่องการทดสอบก่อนหนึ่งก็คือเราต่อกรวย แบบนี้เอาขวดก็ได้แต่ว่าขวดเนี่ยมันจะใช้ได้ไม่นาน ถ้าขวดต่อปุ๊บเวลาน้ำร้อนขวดมันจะละลายนะครับให้ใส่เป็นกรวยแบบนี้จะดีกว่า สตาร์ทเครื่อง run ดูถ้าเกิดว่ามันมีฟอง ก็แสดงว่าฝาสูบเนี่ยมีปัญหาแต่ว่าถ้ามันไม่มีฟองไปดูไล่พวกหม้อน้ำหม้อน้ำอาจจะตันพัดลมไฟฟ้าหน้ารถเป็นยังไงบ้างพัดลมไฟฟ้าหม้อน้ำเป็นยังไงบ้างทำงานไหมนะครับหม้อน้ำรั่วไหมตันไหมแล้วก็สุดท้ายมีจุดที่ รั่วซึมหรือเปล่าวีออสส่วนมากก็จะเจอช่วงนี้นี่นะ ท่อน้ำพวกนี้ชอบรั่วผุอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนแนวทางการซ่อมแซม ถ้าเกิดว่ารถยังติดได้คันนี้รถติดได้ก็คือเอาไปส่งลูกไปโรงเรียนเช้าเย็นตามปกติรถมันติดได้เนี่ยเรายังพอซ่อมแซมได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าวีออสพังถึงขนาดที่ว่าสตาร์ทไม่ติดน้ำพุ่งแรงๆพุ่งแบบเป็นน้ำพุเลยอะไรเงี้ย จำเป็นที่จะต้องวางเครื่องใหม่เพราะว่ารถรุ่นนี้ถ้าเกิดว่าอาการหนักมากๆจะไม่แนะนำให้ซ่อม แนะนำให้วางเครื่องใหม่จะจบกว่าเป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับ ส่วนแนวทางการซ่อมเราลื้อออกมาเช็คฝาสูบปาดฝาสูบแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่เราจะต้องเช็คจะต้องตรวจสอบดูด้วยไม่งั้นเนี่ยปัญหามันไม่จบแน่นอนเดี๋ยววันนี้จะมาบอกกันว่าเราต้องตรวจสอบตรงไหน สำหรับท่านที่เพิ่งกดเข้ามาดูหรือว่าท่านที่อยากหาความรู้เกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมหรือว่าท่านที่กดเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ เอารื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาช่างเฟียสยก นี่นะฝาสูบเราเอาไปใส่แน่นอน นี่ประเก็นฝาสูบเขา นี่ น้ำเข้าเต็มเลย น้ำลงตอนที่รื้อเครื่องนี่แหละเดี๋ยวมาทำความสะอาดให้เรียบร้อย มาถึงขั้นตอนการตรวจเช็ค ที่เสื้อสูบนะครับจำเป็นที่จะต้องมีเครื่องมือพิเศษนะเอาเครื่องมือพิเศษมาดูช่างหมู นี่เครื่องมือพิเศษอันนี้ ไม้หน้าสามไม่ใช่ เป็น เขาเรียกเหล็กสำหรับวัดเสื้อโกงฝาโกงนะครับเราต้องใช้ตัวนี้ในการเช็คด้วยว่าหน้าเสื้อสูบเนี่ยมีความโก่งหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่แต่ฝาสูบใส่ไปปุ๊บ ปิดฝาสูบใช้ประเก็นแท้อะไหล่แท้ทั้งหมดพอใช้ไประยะหนึ่งประมาณสัก3 เดือน 6 เดือน จะเกิดอาการที่ว่ารถกินน้ำแล้วบางทีก็จะมีฟองผุดออกมาอีกเพราะว่าเสื้อสูบเราไม่ได้ทำการ ใสไม่ได้ทำการซ่อมนะครับเดี๋ยวจะมาเช็คเสื้อสูบให้ดู นี่วิธีการเช็คเราต้องเช็ค เสื้อสูบด้วยว่าโก่งหรือไม่โก่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมเช็คที่เสื้อสูบแล้ว ใส่หน้าฝาสูบอย่างเดียวเปลี่ยนประเก็นแต่ว่าเสื้อสูบมันโก่งเนี่ยรับรองใช้แป๊บเดียวนะน้ำดันอีกเหมือนเดิมเป็นฟองหรือไม่ก็กินน้ำอีกในที่สุดนะครับเอามาช่างอามมาเช็ค เนี่ย เราใช้เหล็กวัดโก่งอย่างนี้เนี่ยเอาช่างหมูเอาขึ้นมาดูก่อนดิ เหล็กวัดโก่งแบบนี้เนี่ยอย่าไปใช้ฟุตเหล็กนะมันไม่เที่ยงตรงสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ feeler เบอร์อะไรช่างอาม 0.05 ใช่ไหม 0.05 มองไม่ค่อยเห็นหรอก 0.05 เนี่ยเห็นไหมอ่ะ ทีนี้เราเสียบ เข้าไประหว่างสูบ เป็นไง เห็นไหมทั้งหมูเอามือออกดิ เห็นไหมโกงเอา สูบต่อไป นี่โกงแน่นอนเห็นไหม ง่ายๆเลยอ่ะ สูบต่อไป เนี่ยเห็นไหม โก่งชัดเจนนะครับ ต้องยกเสื้อสูบลงเพื่อทำการลูบหน้าใส่หน้าด้วยนะถ้าเกิดว่า ทำแค่ฝาสูบรับรองไม่อึดไม่ทนแป๊บเดียวพังซ้ำแน่นอนนะครับ
A few moments later.
เอากลับมาจากโรงกลึงเรียบร้อยแล้วเนี่ยใส่หน้าเรียบกริบเห็นไหม รูปหน้านิดเดียว นิดนึงนี่ เอา feeler gauge เบอร์เดิม 0.05 นี่นะเอา วาง เอาช่างอาร์มแทงดู เข้าไหม นี่เห็นไหม ต้องอย่างนี้ นี่เห็นไหม โอเคเรียบร้อย ต้องใส่หน้าแบบนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะไม่ทน พอประกอบไปปุ๊บ ใช้ได้ไม่เกิน3เดือน6เดือนเท่านั้นแหละพังเหมือนเดิมกินน้ำอย่างน้อยๆกินน้ำแน่นอน หรือไม่ก็จะมีเป็นฟองไข่ปลาขึ้น สังเกตดูคันไหนถ้าเกิดว่าเปิดฝาสูบแล้วยังมีอาการกินน้ำหรือมีฟองไข่ปลาเล็กๆขึ้น นี่หน้าเสื้อไม่ได้ทำ สังเกตดู เบ้า ตัวห้องเผาไหม้เนี่ยนะใช้ได้อยู่ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ลูกแหวนเหมือนเดิม เปลี่ยนแค่ประเก็นชุดใหญ่นะ เนี่ยล้างแล้วก็ประกอบเหมือนเดิมได้นะครับก็จะ save งบลงอีกเยอะนะเป็นหมื่นนะ ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องนะครับใช้เครื่องเดิมใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมรถเก๋งส่วนมาก ที่เป็นเสื้อมีเนียมเนี่ยนะเสื้ออันนี้เป็นเสื้อมีเนียมนะเบาๆช่างหมูลองเอามือยกดูดิ เห็นไหมเบาๆเลย เนี่ยถ้าเป็นเสื้อมีเนียมมันมีโอกาสโก่งนะครับแล้วก็มีดีเซลบางรุ่นที่แก้อาการไอน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยมันก็จะต้องใส่เสื้ออีกเช่นเดียวกันนะครับแต่ยังไม่บอกว่ารุ่นไหน ถ้าเกิดว่ามีงานเข้ามาเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะครับวันนี้เอา วีออส ก่อน รถตลาดเนี่ยนะ พวกตระกูล 1NZ นะไม่ว่าอยู่ใน body อะไรถ้าเกิดว่ามีอาการน้ำดันแล้วอย่าลืมเอา feeler gauge เบอร์ 0.05 วัดด้วยแล้วก็อย่าลืมเหล็กวัดโก่งอย่าไปเอาฟุตเหล็กทาบนะ มันไม่ตรง ต้องใช้นี่เหล็กวัดโก่งโดยเฉพาะ นี่ช่างอาร์มแกะดิ นี่เหล็กวัดโก่งแบบนี้แพงหน่อยแต่ว่าต้องมีติดอู่ไว้นะครับหน้าตาแบบนี้ เหล็กวัดฝาสูบเสื้อสูบโก่งนะครับต้องมีแล้วก็ feeler gauge นี่หนึ่งชุด เนี่ยแค่นี้ก็เช็คได้แล้วนะครับ จบเหลือแค่ประกอบแค่นั้นเองนะครับถ้าเกิดว่า มีใครอยากดู ค่าแรงขันของ วีออส 1NZ นี่นะ ตัวนี้คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวจะมาทำคลิปประกอบเครื่อง วีออส 1NZ ให้ดูถ้าเกิดว่ามีคนอยากดูเยอะๆนะครับ โอเคกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นเทคนิคการซ่อมเป็นวิธีการซ่อมแปลกๆเป็นการรีวิวเครื่องมือหรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์เดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ